มีอยู่ครั้งหนึ่งที่พิมพ์เล่าว่า เธอเดินขึ้นบันไดจากชั้นสองมาชั้นสามอยู่ๆก็เหมือนมีอะไรผลักเธอให้ตกบันได แต่โชคดีที่มือพิมพ์จับราวบันไดไว้ทัน แต่เอวของพิมพ์ก็กระแทกกับราวบันไดที่เป็นส่วนโค้ง ทำให้เธอเจ็บไปหลายวันเลยค่ะ พิมพ์บอกว่ามั่นใจว่าไม่สะดุดหรือลื่นอะไรทั้งนั้น แต่ถามว่าอะไรผลักเธอตกบันได เธอก็ไม่สามารถอธิบายเรื่องนี้ได้ แม่พิมพ์ก็สั่งให้ระวังเวลาเดินขึ้นลง เหตุการณ์ก็เป็นประมาณนี้มาเรื่อยๆ จนพิมพ์ชินทั้งเรื่องเสียงบิดลูกบิดประตูห้องนอนของพิมพ์ เรื่องที่คนในระแวกบ้าน ในร้านเกมของอาเปิดตอนตีสามตีสี่ ซึ่งความจริงปิดตั้งแต่เที่ยงคืนค่ะ ถึงจะเหลือลูกค้าแต่ก็จะบอกว่าร้านจะปิด ลูกค้าก็จะกลับบ้านค่ะ อาพิมพ์เปิดร้านที่ตึกนั้นมาเป็นเวลาเจ็ดปี ค่อนข้างสนิท ลูกค้าที่มาเล่นส่วนใหญ่ เป็นลูกค้าประจำค่ะ วันหนึ่งที่พิมพ์ซื้อขนมข้างบ้านป้าอยู่ เขาก็ถามว่าเป็นยังไง อยู่ได้ไหม ปกติดีไหม พิมพ์ก็งง แต่ก็ตอบไปว่า ค่ะ อยู่ได้ ไม่มีอะไร ป้าที่ขายของก็บอกดีแล้วดีแล้ว แกก็พูดว่าพิมพ์เป็นเด็กดี ไม่มีอะไรมาทำร้ายพิมพ์ได้หรอก เนื่องจากร้านขายของข้างบ้านพิมพ์ เป็นป้าคนจีนแก่ๆสองคนค่ะ บางครั้งที่ไปซื้อของ พิมพ์ก็ไปช่วยป้าแกยกของ จัดของอยู่เป็นประจำ พิมพ์เป็นผู้หญิงตัวเล็กนะคะ แต่เธอมีน้ำใจกับทุกคนมาก ช่วยอะไรได้เธอก็ช่วย จากนั้น เหตุการณ์ก็ไม่มีอะไรมาก อาจจะด้วยเพราะพิมพ์ชินกับการอยู่ที่นี่แล้ว จนมาวันหนึ่งค่ะ เหตุเกิดขึ้นที่ชั้นสี่ เป็นชั้นที่พ่อกับแม่ของพิมพ์นอนอยู่ วันนั้นก่อนนอน แม่ของพิมพ์ก็ล็อกห้องปกติ โดยล็อกกลอนที่ลูกบิด และกลอนที่เป็นกลอนล็อกยาวๆ เราก็ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไร อยู่ๆคืนนั้น พ่อพิมพ์ก็เกิดร้อนค่ะ ลุกขึ้นมาอาบน้ำตอนตีสาม ห้องน้ำชั้นสี่ตำแหน่งจะตรงกับห้องเล็กชั้นสาม ห้องที่ตรงข้ามกับห้องนอนทีม หลังจากที่พ่อพิมพ์อาบน้ำเสร็จ อยู่ๆก็มีเสียงบิดลูกบิด แม่พิมพ์ก็ตกใจ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรอะไร แล้วอยู่กลอนที่เป็นกลอนบากยาวมันเด้งออกจากตัวล็อกเอง มีเสียงดังป๊อก แม่พิมพ์เริ่มใจไม่ได้แล้วค่ะ แม่พิมพ์เลยลุกไปล็อกกลอนยาวอีกที พอพิมพ์กลับมานอนที่เตียง เสียงบิดลูกบิดยังคงดังอยู่เรื่อยๆ เริ่มทำให้เกิดความรำคาญค่ะ พอพิมพ์จึงลุกขึ้นไปใช้มือตบประตูหนึ่งครั้ง แล้วล็อกกลอน แล้วกลับมานอน จากนั้นก็ไม่มีเสียงอะไรอีกเลย พ่อพิมพ์บอกกับแม่ว่า อย่าเล่าเรื่องนี้ให้พิมพ์ฟังนะ เพราะเดี๋ยวพิมพ์จะกลัว เช้ามา ห้องเล็กที่ชั้นสามมีน้ำขังค่ะ เนื่องจากท่อระบายน้ำที่ต่อมาจากชั้นสี่เกิดรั่ว ทำให้มีน้ำขังในห้องเล็กที่ชั้นสาม แม่พิมพ์ก็จัดการกวาดเก็บให้เรียบร้อยเหมือนเดิม นอกจากนี้พิมพ์ยังเล่าว่า เวลาไปอาบน้ำบนชั้นสี่ ปกติเธออาบชั้นสอง วันนั้นเธออยากลองอาบชั้นสี่ เพราะชั้นสี่มีอ่างอาบน้ำ ตามประสาผู้หญิงค่ะ อยากแช่นั้น ขัดตัว แต่มันไม่เป็นอย่างที่คิดค่ะ พิมพ์รู้สึกว่าระหว่างอาบ เหมือนมีคนมองจ้องอยู่ตลอดเวลา ทำให้เธอเกิดความรู้สึกไม่สบายใจ กลัวด้วย เธอจึงรีบอาบแล้วรีบลงมาค่ะ พิมพ์เล่าต่อว่าเวลาที่นอน ไม่ว่าจะเป็นหลับกลางวันหรือกลางคืน บางครั้งรู้สึกเหมือนมีอะไรมากระชากเธอ ความรู้สึกเหมือนมีคนมาดึงทำให้เธอตื่นกลางดึก หรือตื่นเวลาที่หลับพักผ่อนตอนกลางวันเป็นประจำ พิมพ์บอกว่าแม่ว่าเหมือนมีใครมาดึงพิมพ์ให้หลุดออกจากร่างเลย ความรู้สึกมันแบบนั้นทำให้พิมพ์สะดุ้งตื่นทุกครั้ง แม่พิมพ์เริ่มกังวลใจ เพื่อนแม่พิมพ์เลยพาไปหาร่างทรง คำตอบที่ได้คือ ร่างทรงบอกว่ามีผู้หญิงตายทั้งกลม เราเรียกถูกไหม เขาอยู่ที่นั้นมานานมาก จนแกเป็นเจ้าที่ของที่นั้นไปแล้ว ให้เขาออกไม่ได้หรอก ทำได้แค่ทำบุญหรือเอาของไปเซ่นไหว้ แม่พิมพ์ก็ช็อกไปเลยค่ะ กลับมาบ้านเลยเรียกอามาคุย อายอมเล่าให้ฟังค่ะ ก็เรื่องมันมาขนาดนี้แล้วอะเนอะ อาบอกว่าได้ยินมาจากคนที่อยู่รอบๆตึกนี้ ว่าเคยมีคนตาย ตึกนี้เคยเป็นตึกที่เถ้าแก่ทำเกี่ยวกับเย็บผ้า มีคนงานเยอะแยะ แต่ด้วยเศรษฐกิจไม่ดีช่วงหนึ่งต้องปิดกิจการไป มีผู้หญิงท้องแก่คนหนึ่งยังไม่ย้ายออก เพราะรอสามีมารับ ลูกจ้างคนอื่นๆทยอยออกจนหมด ทำให้เจ้าของตึกเขาใจว่าไม่มีคนอยู่ จึงล็อกประตูจากด้านนอก พอมารู้อีกทีก็ตอนที่สามีของผู้หญิงคนนั้นมารับ พบว่าเธอกลายเป็นศพแล้ว จากนั้นเจ้าของตึกก็ทำบุญ เชิญพระมาสวด เชิญสินแสมา แต่เหมือนจะไม่มีประโยชน์เพราะผู้หญิงคนที่ตาย ยังอยู่ในตึกนั้น ห้องเล็กที่ชั้นสามคือห้องที่พบศพเธอค่ะ อาเล่าต่อว่าใครมาเช่าที่นี่ก็อยู่ได้ไม่นาน บางคนขนเข้าของออกไปตอนกลางคืนก็มี มีครั้งหนึ่งที่เจ้าของตึกจ้างคนงานมาทำสายไฟใหม่ที่ตึก คนงานก็นอนห้องนั้นค่ะ นอนกับภรรยาเขา คนอื่นๆที่เป็นลูกน้องเขาก็นอนอีกห้อง เขาเล่าว่าแฟนนอนฝั่งซ้ายมือ กลางคืนเขาหันไปทางขวา เท่ากับนอนหันหลังให้แฟน เขารู้สึกเหมือนมีคนนอนอยู่ข้างๆอีกฝั่ง จึงลืมตาแล้วมอง ปรากฏว่าไม่ใช่แฟนเขา เป็นเงาเงาผู้หญิงผมยาวผิวดำ เท่านั้นล่ะค่ะ แกลุกขึ้นปลุกแฟนกับลูกน้องขนของกลับเลย ตอนนั้นเวลาประมาณตีสอง จากนั้นครอบครัวของพิมพ์ก็เริ่มไม่สบายใจที่จะอยู่ที่นี่ ประกอบกับว่าเจ้าของตึกเขาอยากได้ตึกคืน คือตอนแรกที่เขาให้ช่างมาทำใหม่ พอจะให้ลูกชายอยู่ แต่พอเกิดเรื่องไม่ค่อยบวกกับใครมาเช่าก็อยู่ได้ไม่นาน อาของพิมพ์ที่อยู่ได้นานที่สุด เขาจึงตัดสินใจมาขอให้ย้ายออก ครอบครัวพิมพ์ไม่ค่อยลำบากค่ะ เพราะของน้อย แต่อาพิมพ์นี่สิ ไหนจะของส่วนตัว คอมในร้านอีก เมื่อพิมพ์ย้ายออกจากที่นั้นมาแล้ว แม่พิมพ์ก็เล่าเรื่องคืนนั้นที่พ่อลุกขึ้นมาอาบน้ำตอนตีสาม พ่อพิมพ์ก็พูดว่าไม่เคยคิดนะคะ ว่าเรื่องพวกนี้จะมาเจอกับตัวเอง ตอนแรกพ่อพิมพ์มีความเชื่อแบบกึ่งค่ะ ว่าผีมีจริงหรือไม่มีจริง พ่อบอกว่าวันนั้นกลับบ้านมาเดินขึ้นบันไดชั้นสี่ ประตูของยูต่อจากบันไดเลยค่ะ พ่อพิมพ์เหนเงาผู้หญิงผิวสีดำ ดำมากๆ ผมยาวปิดหน้า ชุดขาวยืนอยู่ตรงทางเข้าประตู ชั้นสี่มีหิ้งพระของพ่อพิมพ์อยู่ค่ะ พ่อของพิมพ์ชอบสะสมพระ พ่อพิมพ์ก็ตกใจนะคะ แต่ก็ทำเป็นไม่สนใจ แล้วเดินผ่านผู้หญิงคนนั้น แล้วเข้าห้องไปค่ะ ใจแข็งมาก เราได้ฟังเรื่องนี้จากพิมพ์ก็ขนลุกเลยค่ะ เราเคยไปทำงานกลุ่มบ้านพิมพ์ตอนที่พิมพ์อาศัยอยู่ที่ตึกนั้น แต่ไปตอนกลางวัน แล้วอยู่แค่ชั้นล่างที่เป็นร้านเกมกับชั้นลอย เราคิดว่าที่พ่อพิมพ์เห็นผู้หญิงคนนั้น อาจจะด้วยเพราะพ่อพิมพ์มีเซนส์ถึงได้เจอกับตัวเลย ไม่มาเป็นเสียงเหมือนที่คนอื่นๆเจอ ส่วนอากับแฟนเขาไม่เคยขึ้นมาบนชั้นสามเลยค่ะ อยู่แค่ชั้นล่าง แล้วก็ขึ้นมานอนชั้นสองแค่นั้นจริงๆ อาจเพราะอารู้ประวัติที่นี่ เลยไม่ขึ้นมาอยู่ค่ะ ขอบคุณ กรุดทูพันทิพย์ เลขที่ สมาชิกหมายเลข สอง ห้า หก สี่ หนึ่ง เจ็ด จากประสบการณ์จริง